3. ธนาคารเวลาในประเทศไทย ปี 2525 แผนผู้สูงอายุแห่งชาติฉบับที่ 1 ปี 2548 ประเทศไทยเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงวัย ปี 2550 ผู้สูงอายุร้อยละ 7.7 อาศัยอยู่คนเดียว ปี 2557 ผู้สูงอายุไทยกว่าร้อยละ 38.2 ของประชากรสูงอายุทั้งหมดยังคงทำงาน ผู้สูงอายุร้อยละ 36.7 ต้องพึ่งพิงรายได้จากบุตร ผู้สูงอายุร้อยละ 10.7 อาศัยอยู่คนเดียว ปี 2560 คนทำงาน 100 คนต้องรับภาระเลี้ยงดูเด็กและผู้สูงอายุรวม 51 คน ปี 2561 เดือนกรกฎาคม คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติได้มีมติกำหนดให้ธนาคารเวลาเป็นหนึ่งใน 10 ประเด็นเร่งด่วนด้านผู้สูงอายุ เดือนสิงหาคม กรมกิจการผู้สูงอายุได้เริ่มดำเนินงานธนาคารเวลา โดยมีสสส.และอปท.ร่วมดำเนินงาน ปี 2563 แผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่ 2 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 2 ปี 2565 ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ โดยมีประชากรอายุมากกว่า 60 ปีกว่าร้อยละ 20 จากประชากรทั้งหมด คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพัฒนาประชากรเพื่อพัฒนาประเทศในระยะยาว ปี 2565 ถึง 2580 ปี 2570 คนทำงาน 100 คนต้องรับภาระเลี้ยงดูเด็กและผู้สูงอายุรวม 64 คน ปี 2580 ประเทศไทยจะกลายเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอด โดยมีประชากรที่มีอายุมากกว่า 60 ปี สูงถึงร้อยละ 28 ของประชากรทั้งหมด